อันนี้มันสุกอยู่แล้ว
โอ้
ได้
ว้าวว้าวว้าวพี่น้องครับ
โอ้ยตกใจดู
อืม
เข้ามาเบิ่งเชฟกระทะ
ตกใจเบิด
ทำไมใครเป็นเนี่ย
เชฟกระทะใหม่
มาฝั่งนี้จมูกไม่สวยมาฝั่งนี้
ฮะ ฮะ
ฝั่งนี้จมูกไม่สวยมาฝั่งนี้
ฮะ เขาบอกว่าจมูกเขาบ่สวยมากฟังนี่
เออ
ต้องหามุมด้วยสิ
กิน
เอาแต่ว่า
มุมไหนไม่สวย
ได้ไหม
นานี่นะฝั่งนี้นาเลย
กินได้ไหม ฟังนี่มันก็น่าเหลียเนาะสู
ฝั่งนี้นาเลยย้อนเสียง
ขอบคุณพี่อ้วนนะครับ
ครับ
ขอบคุณพระเอกอาร์ม จะกินได้ไหมกินได้หรือเปล่า
ผัดผัก ผัดผัก
กินได้ก็กิน
อ่าอันนี้ดอกผัก
กินไม่ได้ก็ต้องกินจ้ะ
อันนี้ดอกผักกาดใช่ไหมเขาเรียก
อันนี้กะหล่ำปีภาษาไอ้กะหล่ำดอก
เออกระหลำดอกพอพีช
อันนี้อัน
อุ้ยแต่ว่าเห็นแม่น
แล้วก็ แล้วก็
บล็อกโคลี่แม่ไหม
โอ้ย
โอ้แต่บรอกโคลี่มานั่นสุดยอดเลย
บล็อกโคลี่บ้านอาม
บรอกโคลี อยู่บ้าน บ้านปลูกบรอกโคลี
ทศพลแบบงามแห้งพี่น้องจำมันทีเจมบอลไปตะลุยสวนผักกับมันอีแม่เลยบอ ตอนนี้เป็นดอกแล้ว เดี๋ยวจะอัพรูปให้ดูนะครับว่าสวยขนาดไหนอย่าลืมติดตามด้วยครับพัง
ตอนนี้บ่แม่นเบิดแล้วบ่
เฮ้ย ฟาดงามแห้ง
บ่เบิดดอกแล้วปลูกเรื่อยๆ
บอบอลมาท่านในเบิด
ไข่สุกยังจ๊ะ
สุกสุกหรือยังนี่
สุกแล้วแต่ผักยังไม่สุก
โอ้ผักเขาลวกสุกแล้วจ้า
ผักผักเขาลวกแล้ว
เอาเหรอ
โอ้โหสูตรพี่สูตรพี่ไม่ใช่สูตรแบบต้องมารอผักสุก
อุ้ยน่ากินมาก ว้า ว
ลวกให้เสร็จแล้วลงมาผัดคลุกเล็กคลุกเล็กกินได้
บะซิมบ่
บ่
บะซิมบะซิมแสดงมากินได้
มันเป็นสูตร
<laughs>
เชื่อพี่เถอะพี่โยนโยนลงไปอะไรก็อร่อย
มา
เค็มก็กินกับข้าวพอดี
มาเด้อพี่ราตรีมากินกับข้าวฝีมือน้องไส้เจ้าเด้อ พี่ราตรี
พี่อ้วนปรุงฮะ
อ๋อบ่ พี่อ้วนปรุงแต่ว่าพี่อาร์มเป็นคนอัน
คุเลคุเลได้
ผัดนะครับเป็นคนโคเลอันนู้นเป็นอะไรอะครับกุ๊ก
มีต้มยำโตจีนมาขึ้นนี่
อันนั้น
ฮะ
ต้มยำครับ
ต้มยำมาขึ้นโตจีนมาขึ้นนี่
อ๋อบ่กุ๊ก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 อันนั้นต้มยำโต๊ะจีนนะครับ
หนู
เอ้ยบ่ได้กินมาเอ้ย
โอ้ย เหยียบมันพอดี
มา
ปาดหมอเขานี่เพื่อลูกตีนี่
เพื่อลูก
ขอบคุณป่านึกนะครับผม
พี่นี่เมดวิ่งเมดฟันเอาหนูคุเลคุเลมหน่อย
ขอบคุณพี่อ้วน
โอ้ยเกือบมีของนี่ก็ได้
อันนี้ป้าจะวางหุงสองหม้อ
ยังไม่พอต้องหุงสี่หม้อนู่นคนตั้งสามร้อย
อันนี้พี่อ้วนพี่อ้วนจะทำเมนูอะไร
พอผ่า
เมนูข้าวผัดจ้าข้าวผัดไข่
อ๋อ
เดี๋ยวก็ต้องเตรียม
ข้าวผัดใส่กระทะ
พริกน้ำปลา
นะครับ แซ่บบอลวกปากเด้อสู
นี่เด้อทำหน่อย
อืมปรุงอีกไหมเนี่ย
นะปรุงสิดู มะนาวมีพริกมีใส่ไปอีกมันจะได้นัวอันนั้นมันจะไม่นัว
เออ อาม
แซ่บเลยแต่ว่า
ให้
อาม
ไอ้ซิมดิ
เส้นนี้
อามใส่ผงชูรสอีก
อุ๊ยมันเป็นอะไรก็เป็นเป็นเลย
ใส่ผงชูรสกับ
ผงชูรส
พริกป่นแล้วก็
พริกป่น
มะนาวไม่ต้อง
มีผักมีผักชีจีนปะ
นั่นละ อืม
ใส่เกลืออีกซ้อนหนึ่งซ้ำกันน้ำ
พอพอเค็มแล้ว
เอาบ่
เค็มแล้ว
มันจาง
เอ้า กินได้มันต้องกินได้มันต้องกินได้
ใส่พริกป่นลงไปหนู เชื่อพี่
เอาเสื้อเสื้อเสื้อพี่ เอาพริกป่นลงไปเลยโอ้
เออพริกป่นลงไปแซ่บ
อันนี้คืออะไรฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้มาทันแล้ว
ถ้าใครอยากกินเปรี้ยวก็
กระทะ กระทะฝั่งนี้ฝนบุบๆอีกแล้วไข่ดาวเด้อ
มา อาหารที่ทำง่ายที่สุด
เออ ว่าสิบ่กินแล้วเด้มาพออามเฮ็ดกับข้าวก็จะได้กินอีกคือเก่าพี่น้อง
เออนั่นละนี่ก็มีครับพี่
เฮ้ย
พี่ทอด
สุดคันมันแน่นมื้อแลงก็เจอกันเดี๋ยวเขาขยายเอา
บ่ต้องปุ๊บบ่ต้องติดกระดุมเอาเอาย่างรัดให้มันยืด
เออ เอาเอาอย่างละ
พอแล้ว
โอเคแซ่บแล้ว
แซ่บแล้วใส่บักนาวอีกบ่
นี่บักนาวก็มีแต่มันเปรี้ยวอยู่บักนาวเหมือนเขาใส่น้ำส้มมาว่ะ
ใช่มันต้องส้มหมกน้ำส้มนั่นแหละ
ใช่ไหม
สมบ่อามใส่อีกบ่
ส้ม พี่กินแล้วมันเหมือนน้ำส้มไม่เหมือนน้ำมะนาว
แม่แม่มากินข้าวด้วยกันนะครับวันที่สามสิบนะครับผมอย่าลืมมา บ้านท่าอ่างนะครับผมหมอลำใจเกินร้อยเต็มวงเต็มโชว์ นะครับผม มาเบิ่งเด้อพี่น้องว่าจะมีสคริปต์ใหม่ไหม หรือจะเป็นโชว์อลังการยิ่งใหญ่นะครับ
เต้ยครับเน้นเต้ยครับเน้นเต้ยครับ
เน้นเต้ยแบบโสตาย
เอา เน้นเอาให้ตายเลยครับ
บ้านท่าอ่างนะครับวันที่สามสิบมกราคมนะครับผม
เอาให้ตายเลยครับเต้ย
มาเบิ่งพระเอกอาร์มเด้อมื้อแรกมื้อวันที่สามสิบนะครับ ส่วนมื้อแรงเราอยู่ไหนนะ
มื้อแรงอยู่พี่ไม้
ที่มา
พี่ไมค์จ้าพี่น้องครับ
บ้านอะไรกระชอนเหรอ
ลูกสาวกับ
มาแล้วนาตักอะ
มายืนเฝ้า
ยกไปหน้าบ้านเลย ดูดิ
กินข้าวกัน มากินข้าวกันเชียร์กัน
ไป จะหน้าบ้านหรือจะตรงแค่นะตามสบายเลย
ว้า ว
ไปไหนละสองอันแม่อันนั้น
อืม เพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นกินเฮาบ่ผัดอามนี่เป็นตาแซ่บ
ไพอิม ไพอิม มาเด้อฮามาเด้อฮา
อืมโอ้ยท่านนี้มันก็น่าแหล่เนาะ ฟังนั้นดังเพิ่นบ่งาม
อืม
อ้าวพี่น้องครับมาเด้อมากินข้าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายจ้า
เขาใส่เลย
เด้อพี่น้องเด้อ